ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมยูโซคิดและตอนนี้เราก็อยู่ใน เกม Tabs กันอีกแล้วมาครับแล้ววันนี้ผมไปเจอเป็น mod นะครับผม mod เผ่าตัวละครนั่นเองนี่ผมจะให้ดูมันชื่อว่า เผ่า Holiday นั่นเองนะครับผมจะเป็นเอ่อตัวละครที่มีความคริสต์มาสมากๆเลยนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นแคนดี้คาตาเพาเนี่ยคุณดูดิ คือแบบโยนบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันมาวันนี้เราจะมาลองดูกันนะครับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยเจ็ดตัวของเผ่า Holiday นี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผมมาเรามาดูกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับผมชื่อว่า Decorator Decorator มันคือตัวอะไรกันครับเนี่ยไหนเรามาดูซิอ๋อมันคือเหมือนเป็นเอลนะครับที่มีสายไฟนะครับแบบพันเต็มตัวเลยทำอะไรได้นะเราจะมาลองดูกันดีกว่าเราลองให้มาเจอกับเอ่อตัวนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมเราหาตัวที่แบบราคาพอๆกันอย่างเช่นเฮบาเล่นะครับตัวฟางข้าวนั่นเองลุย ไหนเรามาดูซิอ๋อปลาใส่ไฟปลาแค่ใส่ไฟเหรอใช่ไหม ปลาใส่ไฟ <laughs> มา headshot เฮ้ยมันโคตรถึกเลย ไม่นะ นี่ไงปลาใส่ไฟอ่าสู้ไม่ได้งั้นเราลองแข่งกับธนูดีกว่ามา มาเราคุมเองเลย นี่ไงปลาใส่ไฟโดนอุ้ย เฮ้ยแล้วมันโดนปลาแล้วมันโดนจับครับทุกคน นี่ไงเรียบร้อยนี่ปลาแล้วมันโดนแบบเหมือนโดนพันธนาการโดยแบบว่าใส่ไฟนะครับผมนะถ้าแบบสมมติสู้กับช้างมันจะรัดช้างได้ไหม <laughs> ถ้าสู้กับคนตัวใหญ่อะลองสู้กับคิงมันสามารถรัดรัดคิงได้ไหม เอ้ยรัดคิงไม่ได้เอ้ยรัดได้ แต่รัดแล้วคิงก็ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรเท่าไหร่นะครับผม ไม่ระวังเอ้ยฟันไม่โดนนี่ไงโดนรัดพันธนาการแต่ว่า เอ้ย <laughs> คิงมันฟันไม่โดนได้ไงวะ สู้เขา เฮ้ยคิงมันฟันไม่โดนเลย นี่ไงโดนโดนตายนะคิงนะ เออมันเหมือนมันจะพันธนาการแต่ว่าไอ้พันพันมันไม่ค่อยช่วยอะไรเลย <laughs> มันไม่ค่อยช่วยอะไรเท่าไหร่เลยวะคิงมันตัวใหญ่เกินไปเราลองช้างนี้มันสามารถรัดช้างได้ไหม นี่ไงโอ้ไม่เกิดอะไรขึ้นตัวใหญ่เกินไปนะช้าง แย่แล้วโอ้ยตาย <laughs> เป็นตัวที่แบบเป็นตัวตีระยะไกลของเผ่านี้เองเราไปลองดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับตัวต่อไปชื่อว่า T Basher คืออะไรเอาไม้มาต้นไม้มาฟาดอะไรอย่างเงี้ยนี่ <laughs> ยกแบบต้นคริสต์มาสนะครับมาฟาดกันเลยทีเดียว โอ้เหมือนเป็นเอลอีกแล้วเอลใส่หมวก คริสต์มาสนะครับแล้วก็เอาต้นไม้ต้น <laughs> เอาต้นมันเรียกต้นคริสต์มาสเนี่ยมาฟาดกันเลยทีเดียวมางั้นเราลองเอามาเจอกับเอ่อนี่ลองเจอกับหลวงพระหน่อยเจอกับอาตมานะครับผมมา Tree Basher นะครับ เอาต้นไม้ไปฟาดเอาเดินติด เดินติดลองฟาดดิโอ้ยโอ้โหดูเขาฟาดก่อน โอ้ยลุกขึ้นมาลองตีขึ้นหน่อย มันดูฟาดไม่เข้าโอ้ยเฮ้ยแต่มันถึกอยู่นะ มันถึกอยู่เราลองคุมเองได้ไหม โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้โหทำไมสู้สู้ไม่ได้วะแบบขอขอมาอีกรอบมาครั้งนี้เราคุมเองเดี๋ยวเราลองตีดิ โอ้โหมันตีดูโคตรเบาเลยทุกคน <laughs> ตีดูโคตรเบา โอ้ย ไม่นะโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันโกง <laughs> เราลองอ่าซามูไรแล้วกัน ไหนลองดูดิมันดูฟาดเบาจัดเลยทุกคน เดินติดได้แต่ฟาด ฮะ เหมือนเป็นฟาดแล้วเอาแบบเหมือนเป็นระเบิดบุบออกมารอบตัวอะไรแบบนี้ป่ะ ขอลองอีกรอบหนึ่ง อ่ะเหมือนมันจะฟาดแล้วก็แบบมีแบบ เป็นประกายประกายใบไม้นะครับผมเนี่ยลองดู เมื่อไหร่มันจะฟาดวะ เนี่ยฟาดแล้วมันจะเป็นแบบประกายระเบิดแบบกระเด็นกระดอนโอ้โหเหมือนจะเบานะครับแต่แรงคือฟาดทีเดียวพวกซามูไรคือตุเย่วาตานาเบ้ไอโก้เลยงั้นลองสู้กับตัวตัวเกาะมันจะตีเกาะเข้าไหมมันจะตีโล่เข้าไหม มาถ้ามันเป็นแบบ มีตีเป็นระเบิดจริงมันน่าจะเข้าเกาะนะผมว่า เข้าไหม ตี ตี อ๋อมันเหมือนมันก็คือฟาดแหละแต่ว่าฟาดมันฟาดแรงมันก็ทะลุโล่ปะ ฟาดสักทีดิ เฮ้ยผมไม่แน่ใจว่ะขอขออีกรอบขออีกรอบเดี๋ยวผมลองฟาดเอง โอ้ยมันติดโล่มันมันก็ไม่ได้เป็นระเบิดนะครับผมมันก็เหมือนเป็นการโจมตีธรรมดานะครับผมเหมือนระเบิดที่เห็นฟุ้งๆมันเป็นแบบแค่เอฟเฟกต์ของมัน โอเคคือถ้าโดนก็คือตายมันโคตรแรงเลย มันดูตีช้านะครับแต่ว่าตีโดนคือแรงโคตรเลยและต่อมาเป็น Snowman Do you wanna build a snowman <laughs> โคตร Frozen เลย Snowman นี่ทำอะไรได้วะเนี่ยถือลูกแก้ว Snowman ด้วยตัวละเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อยนี่ Snowman ลองเจอกับอันนี้ดีกว่า Present Elf นะครับผมเป็นตัวที่เจอจากในด่านแบบนี้เหมือนกันนะมาครับ Snowman เริ่มด้วยการปาลูกแก้วหิมะอะไรบางอย่างและสร้างเป็นโดมขังเอาไว้โอ้โห เป็นตัวแบบ เหมือนจะไม่มี damage หรือเปล่าใช่ไหม เหมือนจะไม่มี damage นะครับแต่ว่า แต่ว่าคือเป็นกรงขังเฉยๆไม่มี damage ใช่ไหม มี damage ป่ะวะเอ้ากดผิดไอ้บ้าเราคุมฝั่งนี้ได้ไหมอ่ะเราลองโดนดูมี damage ไหม
Bula hoo.
ไม่มี damage เลยนะครับเป็นตัวที่เอาไว้ขังแล้วมันสามารถ พังออกไปได้ไหม เอาฉันออกไปไอ้เจ้า snowman อย่านะ ไม่นะ โอ้ยอุ้ยก็เก่งอยู่นะ ผมว่าค่อนข้างโกงเลยนะ แล้วสมมติเราเป็นแบบว่าเป็นบาเลสต้าอย่างเงี้ยยิงทะลุไหมลองบาเลสต้าเอ้ยลองฮาวาชาเลยดีกว่า นี่มันไม่ใช่ฮาวาชานี่ฮาวาชามันจะยิงทะลุไหม เอาแล้วรถเป็นอะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งรถคว่ำรถเป็นอะไร <laughs> ต้นรถเป็นอะไรอ่ะเราลองถูกขังก่อนนะ อ่ะถูกขังแล้วเราก็ยิง เฮ้ยก็ยังก็ยังเล็ดลอดไปได้นะครับยังมีช่องที่เล็ดลอดไปได้แต่ว่า ก็ยังมีแบบมีธนูที่ติดอยู่ดีโอเค แล้วมันจะมีตัวอะไรที่มันแบบระเบิดไปได้ไหมอย่างเช่นเอ่อช้างเนี่ยระเบิดออกไปได้ไหมมา มันขังช้างก่อนไหมมันขังช้างได้ไหมเนี่ย ปึ้มโอ้ยขาติด <laughs> ขาติดเหมือนจะขังไม่ได้เหมือนช้างจะตัวใหญ่เกินนะอ่ะเราลองยืนอยู่เฉยๆให้มันโยนขังมา ปึ๊บ เหมือนเหมือนขังไม่ได้แต่ว่ามันทำให้ติดได้นะครับผมแต่เหมือนเราจะออกไปไม่ได้เหมือนกันนะ เออใช่เหมือนแบบเหมือนกรงนี้น่าจะทำลายไม่ได้นะครับผมเหมือนกรงจะทำลายไม่ได้มันมีตัวอะไรที่มันแบบระเบิดแรงๆบ้างบ่วะ เออตัวที่ระเบิดแรงๆเออเราลองเราลองเป็นตัวเทพๆเลยอย่างเช่นเนี่ยตัวเนี้ยโคตรเทพเลย Super Boxer เนี่ย มาเราลองเราลอง มาปาปามา snowman คุง เราออกไปได้ไหม อุ้ยขนาด โอ้โหผมว่ากรงนี้คือไร้เทียมทานครับกรงนี้ไม่สามารถเอ่อทำลายได้แน่นอน ใช่ไหมเราลองอีกรอบหนึ่งดิ เนี่ยอันเนี้ยตัวเนี้ยโหดสุดในเกมละ ออกได้ไหมดูออกไม่ได้ โอ้โหกรงนี้คือมันขังได้ทุกอย่างจริงไม่สามารถถูกทำลายได้นะครับกรงของ snowman เฮ้ยโคตรโหดเลยว่ะ แต่ก็ ถึงแม้จะถูกขังคนข้างนอกก็อาจจะยิงเข้าไปไม่ได้นะอาจจะยิงติดต้องเล็งให้ดีอืมมันเหมือนเป็นตัวเอาไว้ยื้อยื้อนะครับผมเออน่าจะเก่งเหมือนกัน และนี่มี Star Bearer นะครับผมเป็นคนแบกดาวเหรอหรือหรืออะไรวะ <laughs> Star Bearer เป็นเหมือนเดิมเอลถือแบบกระทาดาวนะครับผมเป็นดาวที่แบบเขาจะติดอยู่บนต้นคริสต์มาสอ่ะเออ มันจะทำอะไรได้ปะเนี่ยเจอกับ Knight แล้วกันอัศวินนะครับมา ไหนลองดูซิมีท่าโจมตีอันเดียวอ้อ อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยเปล่งแสง และเปล่งแสงเพื่ออะไร อ๋อและแสงเป็น damage เผามันเป็น damage เผาโคตรแรงเลย คือเป็นตัวตีใกล้นะครับแต่ว่าแสงเป็น damage เผาที่ตีค่อนข้างแรงเลย cooldown cooldown เก้าวิ แต่ว่ามันมันต้องเดินเข้าไปเรื่อยในการตีแล้วถ้ามันมันสู้กับตัวเดินไวๆไม่ได้นะเนี่ย ผมว่ามัน อ๋อ เราแพ้ มันดูเหมือนจะเก่งแต่มันก็มันน่าจะเอาไปสู้กับพวกตัวเป็นหมู่นะเราลองเอาพวกมันเป็นหมู่ดีกว่า อืมน่าจะสู้กับตัวพวกเป็นหมู่เก่งนะครับผมอ่ะมาลองดู เจอกับพวกจับกังนะครับ ตองแสง ปิ้งปิ้งปิ้งดูโอ้โหคือมันอ๋อมันกระเด็นด้วยมันเหมือนแบบมันโดนแสงดันออกไปด้วยนะครับผมแต่ว่า ก็ก็ไม่แรงขนาดนั้น อ๋อมันเอาไว้แบบ กันได้อยู่นะครับเป็นตัวแบบเป็นตัวแท้งแนวหน้าแบบประชันกันแล้วก็ดันออกไปนะครับประมาณนั้นคล้ายๆกับ Shelter นะผมว่าเอา Shelter มาเล่นน่าจะเก่งกว่าด้วยซ้ำ <laughs> แต่ก็ถือว่าไม่รู้ดิ ก็สร้างสรรค์ดีก็สร้างสรรค์ดีแล้วมันดันช้างออกได้ไหมลอง <laughs> เราต้องลองกับตัวใหญ่ๆนะครับลองรถถังเลยเปล่ารถถัง <laughs> ลองรถถังเลยละกันเดี๋ยวเราคุมรถถังเองนะครับผม มาดูดิว่ามันจะดันรถถังออกไปได้ไหม มันดันรถถังออกไปได้ปะ ดันดันไม่ออกแต่ damage ก็ค่อนข้าง เจ็บอยู่นะถ้าถ้ายืนแช่ก็ค่อนข้างแรง นี่ยิงทิ้งเลยแล้วกัน นี่ <laughs> ยิงทิ้งเลยแล้วกัน <sighs> โอเคไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับตัวต่อไปเป็น Snow Roller เป็นอะไรบอลหิมะเหรอเนี่ยหรือตัวขว้างหิมะนะครับผมจากรูปแล้วน่าจะเป็นชุดมาแบบ ชุดดำเลยนะครับมีหนวดเฟิร์มด้วยและข้างบนหัวก็มีเหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างติดเอาไว้เป็น สัญลักษณ์แห่งความหล่อเท่หรือเปล่าไม่รู้ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทเป็นน่าจะตัวตีไกลนะดูจากชื่อแล้ว Snow Roller เอ้ยไม่รู้เหมือนกันว่ะ เป็นนักปั้นนักปั้นหิมะอะไรแบบนี้ใช่ไหมมาเจอกับ Void Cultist แล้วกัน Void Cultist นะครับตัวนี้ เฮ้ยดูคือมันปั้นอ๋อโอ้โหคือปั้นบอลหิมะไป <laughs> กิ้งไปกับบอลหิมะแล้วดูมันมี damage แค่ไหนอ๋อก็มี damage อยู่นะครับทำให้ขยับไม่ได้ด้วยเพราะว่าติดบอลหิมะ โอ้ค่อนข้างเก่งแต่ว่า cooldown ค่อนข้างนานนานปะวะห้าสี่สามสองแป๊บนึงรอเฮ้ยเสียงเสียงอะไรเสียงอะไร เนี่ยเราลอง spacebar ในการโจมตีชาร์จแล้วก็ตี cooldown ประมาณ เจ็ดแปด วิใช่ไหม โอ้ก็ค่อนข้างเกรียนดีนะคือใครโดนตรงนี้คือติดหมดเลยครับขยับไม่ได้เลยนะนี่ดูคือติดแบบติดแบบขยับไม่ได้เลยแล้วก็ร่วงเหวตายเฮ้ยผมว่าเก่งอยู่ตัวเนี้ยเราลองเราลองกับตัวใหญ่ๆอีกเหมือนเดิมเราลองกับใจแอนลองทรีใจแอนเดี๋ยวเราคุมเป็นทีใจแอนให้มันไม่ตี อ่ะลองดู โดนไหม เฮ้ยเหมือนทีใจแอนก็ขยับไม่ได้นะเนี่ย ทีใจแอนขยับไม่ได้ครับแต่ว่าถึงแม้จะไม่โดนดันแต่ทีใจแอนก็ขยับไม่ได้คนลองดูนะเดี๋ยวผมจะขยับ เนี่ยผมตอนนี้ผมผมขยับไปข้างหลังซ้ายคือมันเหมือนจะขยับได้แต่มันคือแบบเหมือนเป็นกาวติดเลยครับคือขยับไม่ได้กดตีก็ ตีไม่ได้นะลองตีโต้ขึ้นได้ไหม คือเนี่ยมันติดเลยอ่ะ อุ้ย คือมันเหมือนเหมือนกงเลยอะแต่ว่ามันน่าจะโหดกว่านะครับผม เพราะว่ากงเราตีเข้าไปไม่ได้ด้วยนะแต่อันนี้คือมันเหมือนแบบพันธนาการให้คนนั้นมันทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวลองเล่นเป็นยักษ์ <laughs> ตัวมันใหญ่อย่างว่ายักษ์เนี่ย นี่ฟาดหิมะ แต่ยักษ์เอ้ยดูดิขนาด ตัวที่ใหญ่ที่สุดนะใจแอนไอใจแอนเนี่ยยังขยับไม่ได้เลยครับขยับแทบจะไม่ได้เลยนะ เนี่ยเนี่ยคือโดนโดนปุ๊บคือไม่ขยับเลยอ่ะเฮ้ยแต่เราก็ยังพอยังตีได้อยู่นะ แต่ damage แค่เนี้ยทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะนี่ลมทับเลยไปไหนแล้ววะ <laughs> ไปไหนละ เฮ้ยไอใจแอนมันพ่นน้ำแข็งได้ด้วยเหรอผมแทบไม่เคยเล่นเลยเหมือนกันตัวนี้ เออโอเคเรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าต่อไปเป็น Candy Pow นะครับผมผมโคตรชอบเลย มัน <laughs> ขว้างบ้านอ่ะเราลองมาเจอ Candy Pow วี เอส คาตาเพาไง เออคาตาเพานะครับ มา ป้า โอ้ยโอ้โหป้าชนกัน โอ้แล้วบ้านแตกออกมาเป็นพวก พวกเอ่อขนมขิง นะครับผมคุกกี้รัน ถือโล่กับถือดาบ อ๋อก็เอาโล่กระแทกได้แล้วก็เหมือนมีเป็น ดาบฟันเฮ้ยโอ้โหคนคิดมอดนี่คือโคตรสร้างสรรค์เลยว่ะเอาเราลองสู้กับอ่าสักกองทัพหนึ่งแล้วกัน อ่ะประมาณนี้ ลองดูนะครับพวกอัศวินก็มีแบบมีเอาโล่กระแทกกับ กับเอาดาบฟันนะครับผม เนี่ยเอาดาบฟันกับโล่กระแทกนะพวกขนมขิง แต่ดูน่าจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ไหม อันนี้ cooldown เท่าไหร่ cooldown สิบวิโอ้ผมว่าค่อนข้างเก่งเลยนะ cooldown สิบวิแถมแบบสามารถ summon ตัวล่อมาได้ด้วยเนี่ยคือแบบตัวเดียวผมว่าน่าน่าจะโซโล่ได้สบายๆเนี่ยขนมขิงก็ไม่ใช่อ่อนๆนะเนี่ย สู้กับพวกอัศวินได้นะเนี่ย เฮ้ยไม่ธรรมดาสู้กับช้างไหวไหมลองช้างดิช้าง ปาใส่ช้าง damage เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห damage ที่โดนเนี่ยค่อนข้างไม่แรงเลยนะ ก็ถือว่าเบาอยู่แต่พวกขนมขิงนี่ตีแรงป่าวะ เฮ้ยพวกขนมขิงก็ตีแรงอยู่ หรือว่ามันมันมันไม่โดนจังๆเนี่ยเราเราลองไปโดนจังๆได้ไหม ถ้าโดนถ้าโดนจังๆมันจะแรงแค่ไหนวะ ขอแบบจังๆหนึ่งทีได้ไหม มัน มันปาเหมือนมันจะปาไม่โดนเลย <laughs> มันปาเหมือนให้ขนมขิงมันออกมานะครับผม โอ้ก็ถือว่าก็ถือว่าเท่ดีตัวนี้นะถือว่าเท่ดีถือว่าเท่ดี มาเราลองมา Holiday ตัวสุดท้ายกันดีกว่าเป็น Gift Bringer นะครับเป็นคนส่งของขวัญโอ้โหตัวยาวจัด โอ้ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมเป็นลุงซันตาคลอสนั่นเอง เขาบอกว่าเป็น Gift Bringer แต่ไม่เห็นจะมีของขวัญสักอันหนึ่งเลยอะ <laughs> ข้างหลังนี่คือมีป้อมปืนนะครับแล้วก็ถือปืนด้วยแล้วก็มีกวางหรือม้าวะเนี่ย <laughs> กวางหรือม้ามันมันเหมือนม้าแต่สวมเขากวางมากกว่าเนี่ย <laughs> ใช่ไหมเหมือนม้าแต่สวมเขากวางมากกว่านะครับอันนี้ ไหนดูซิทำอะไรได้ปาบอลหิมะ เอ้ยแล้วเหมือนยิงเอลออกไปด้วยโอ้โหแต่ โอ้ยนี่ไงแล้วเหมือนหมีของขวัญตกลงมาจากท้องฟ้าด้วย เฮ้ย ของขวัญเหมือนจะเป็น อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม <laughs> เฮ้ยแต่เหมือนจะโหดอยู่โอ้โหเหมือนเป็นตัว คืออ๋อกล่องของขวัญออกมาจะออกมาแกะออกมาเป็นเอลเหรอ อ๋อกล่องของขวัญจะแกะออกมาเป็นเอลครับและเอลจะสามารถขว้าง โอ้โห เฮ้ยผมโอ้โหคนคิด mod นี่แบบ โคตรสร้างสรรค์เลยว่ะทุกคนจริง คือตัวซานตาคลอสนะครับเราลองใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะเอามาสักสองสามตัวเลย คือซานตาคลอสนั้นคือจะ อ๋อคลิกขวาก็เรียกของขวัญ spacebar นี่คืออะไรวะเนี่ย spacebar เหมือนจะเป็น เอาโดนฟาดตายเลยเวรกรรมแล้วเราเราคุมเราคุมตัวละครไม่ได้ด้วยนะ spacebar คือคือยิงอะไรวะ คลิกขวาคือยิง spacebar เหมือนมันเป็น skill auto ป่ะผมผมไม่แน่ใจว่ะ ผมกดไม่ติดอ่ะ แป๊บนึงเราขอขอลองใหม่อีกรอบนึงได้ไหม อ่าเราลองไป เอฟ พี เอส คลิกขวาเนี่ยคือยิง แล้วคือยิงออกไปเป็นเอลเลยเหรอ แล้ว spacebar นี่คือ spacebar คืออะไรไม่รู้อ่ะเหมือนจะใช้ได้ตอนลงจากอ๋อผมไม่ผมไม่รู้แล้ว มันคืออะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเคก็คือเหมือนจะยิงปืนได้แล้วก็ยิงเป็นเอลได้ก็ค่อนข้างเก่งสร้างสรรค์ดีเรียกลูกน้องออกมาได้ลองสู้กับไอใจแอนหนึ่งหนึ่งไหวไหม ซานตาคลอส นี่ไงยิงเข้าไปยิงเข้าไปโดนพ่นน้ำแข็งก็ไม่กลัวเรียกเอลลงมาเรียกเอลลงมา ไอใจแอนโดน damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นี่ไงฆ่ากวางก่อนเลยยิงยิงยิงเอลออกมาจากกล่องมอบกล่องของขวัญโอ้ยโดนต่อยโดนต่อยลุงซานต้าไหวหรือเปล่าลุง ลุง ใครก็ได้อย่าฆ่าลุงนี่ลุงยิงอ้อยลุงโดนต่อย ลุงยิงเหมือนลุงจะเป็นลมแล้วเหลือแค่เหลือแค่พวกเอลฟ์แล้วครับ พวกเอลฟ์ อ้อยโดนพ่นกินปากไม่ได้ ตายไม่รอด มาเราลองแบบศึกศึกรวมแห่งเอ่อเหล่า ชาวหิมะผมอยากจะรู้ว่าถ้ารวมพลังกันแล้วมันจะเก่งแค่ไหนวะ ไอตัวนี้เป็นตัวพวกไอตัวตีระยะไกลเอาไว้ข้างหลังเลยเดี๋ยวซานต้าจะแบบนำทัพไปนะผมเป็นตัวนำทัพนั่นเอง คือ map มันเล็กไปวะ map มันเล็กเราไป map ที่มันใหญ่กว่านี้ดีกว่านี่เลยใหญ่สมใจ <laughs> ใหญ่สมใจมาซานตาคลอสนะครับผมเป็นคนนำทัพ นำทัพเหล่าเอ่อเหล่าตัวละครจากวันคริสต์มาสมาเลยโดยมีแคนดี้นะครับแคนดี้เผาอยู่แนวหลังด้วยแล้วก็มี Snow Roller นะครับเป็นตัวที่จะสร้าง ซี ซี เพื่อหยุดฝั่งตรงข้ามนะครับนี่อยู่กับ Snowman เลยตรงนี้อ่าแล้วก็มี Star Baller นะครับเป็นแนวหน้าที่จะคอยแบบผลักศัตรูออกไปแล้วก็มี T Basher นะครับที่จะฟาดศัตรูนี้อยู่ไกลกันเกินไปขยับเข้ามาหน่อย อ่าดูให้แบบแนบชิด แล้วก็มี Decorator นะครับตัวนี้ก็จะพันธนาการศัตรูเออพวกนี้จะเน้นแบบเน้นพัฒนาการโอเคเราเอาไปสู้กับใครดีนี่ลองสู้กับพวกผีไปเลยดีกว่ามาเลยเผ่าพันธุ์หิมะจะสู้ได้หรือไม่แต่เผ่าพันธุ์หิมะนี่ราคาเยอะกว่าเนี่ยเรางั้น เพื่อความเท่าเทียมกันเราเพิ่มคาถาเผาให้อีก อ่ะนี่เราเพิ่มคาถาเผาอีกสามกระบอกเลย ลุย มาครับ มันจะเป็นยังไงปาไปแล้ว แล้วคือผมว่าฝั่งฝั่งเอ่อ Holiday เนี่ยคือมีแบบมี unit เยอะมากนะเพราะว่ามันเชิญได้เนี่ยแต่ขนมขิงทั้งพวกเอลนะผมเนี่ยแล้วก็ขังคาตาเพาแล้วคาตาเพาแม่ง bug ไปเลยเนี่ยเนี่ยชนะอย่างง่ายดายโอ้โหมันโคตรโหด เราลองเปลี่ยนเป็นเผ่าพันธุ์ที่น่าจะโหดกว่านี้อย่างเช่น เผ่าพันธุ์ Evil แล้วกันนะที่มี Shadow Walker ที่จะเข้าไปแทงข้างหลังแล้วก็มี อันนี้เหมือนเป็นตัวโล่นะครับอ่าตัวนี้ตีไกลได้มี Void Cultist ตัวนี้ก็เก่งนะไอ้นี่ Template List เนี่ยแล้วก็มี Death Winger แล้วก็ Void Monarch อ่าราคาพอๆกันห่างกันพันหนึ่งน่าจะได้อยู่แหละไป ไปเหล่าคิดมัด โอ้โดนฟ้าผ่าเหมือนแนวหน้าตรงนี้จะจะตายกันแล้วนะครับตรงนี้ แต่ซานต้าซานต้าไปทำอะไรตรงนั้นอ่ะอ๋อมันมีตัวเข้าไปแทงข้างหลังนะครับแต่ว่าโดนขังโดย Snowman ตอนนี้ โอ้ยเอาแล้วโดนขังกันเองซันตาคลอสโดนขังกันเองนะครับตอนนี้ขังกันเองเขาแล้วตอนนั้นวอตอนนี้เอ่อคิงโมนานั้นแปลงร่างแล้วครับจังหวะนี้โคตรนัวสู้กับขนมขิงอยู่แต่เหมือนจะแข็งโดยซานตาคลอสนะครับผมแล้วตอนนี้ซานตาคลอสเข้ามานะครับกวางโดนเพื่อนกันเองอีกแล้วแต่ก็ชนะมาได้แบบนัวๆนะครับมันโคตรมั่วเลย <laughs> มันโคตรมั่วไอ้ snowman นี่ขังโดนเพื่อนด้วยเนี่ย เออแล้วพอสู้จริงไอ้บอลเนี่ยลูกนี้น่าจะไม่โดนเพื่อนโดนเพื่อนปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะโดนมั้ง <laughs> โอเคโอเคนะครับก็สำหรับวันนี้เราก็มีกันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะฮะวันนี้เราก็มาแค่แบบมาแบบโชว์ตัวละครเผ่าพันธุ์ Holiday ให้ดูนะครับก็ก็เจ๋งดีนะครับคนที่สร้างสร้าง mod ก็สร้างสรรค์ดีนะครับก็นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไปแล้วเจอกันบายละ วู้ฮู้